คืนนี้เป็นคืนสรุปมหาสฏิปทานสูรไม่ได้กายานุปัสนามหาสติปฏิปทานความจริงเราศึกษากันมาแล้วห้าอย่างหนึ่งอนาปานสติกรรทฐานกำหนดรูลมให้ใจเขาออกสองอิทธิยาบท กำหนดหนดรู้การเคลื่อนไหวของร่างกายสามสัมปชัญญะกำหนดรู้การคู่ไปเหลียวหน้าเหลียวหลังรู้อาการกินในการเดินในการนอนจะทำอะไรก็รู้อยู่ทั้งหมดสี่ปริกูลพิจารณาการสามลิบสองของร่างกายว่าเป็นของสขกขบก ห้าธาตุสี่พิจารณาว่าธาตุร่างกายประกอบด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเต็มไปด้วยความสุขหลหกนวสีที่เรียกกันว่าป่าช้าเก้าที่ตัพิจารณาเศร้าศพคือคนตายแล้ววันหนึ่งสองวันสามวันสี่วันห้าวัน นี่เป็นอันว่าเราเรียนกันมาจริงๆหกขั้นด้วยกันการศึกษาหกขั้นนี้ถ้าจะว่าจะไปถึงนักปฏิบัติจริงๆที่ท่านเป็นอรหันต์กันแล้วนี่ท่านปตาจาราเทรีท่านศึกษาเท่าเราหรือเปล่า ด้ในรับคําแนะนําจะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าภักินิดูกระน้องหญิงเธอจะร้องไห้ไปทําไมถึงพ่อตายแม่ตายพี่ตายผัวตายลูกตายอาการที่ต้องพัดพลากจากคนรักคงชอบใจแบบนี้ต้้าตาที่เป็นเหล่าเจ้าหลังไหลามาเพระาะอาศัยความตายเป็นเหตุ องสมเด็จพระบรม,มโลกเชษทรงเปรียบเทียบว่าน้ำตาของเจ้ามันจะมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่พระชาติหนึ่งอาจจะไหลลงมาไม่ถึงขันแต่การเกิดของคนกับหนึ่งมันเกิดหลายวาระแล้วการเกิดของเราจริงๆก็นับเป็นหลายหลียนว่าแหม หลายหลายอสองไขยกลับกว่าจะเริ่มตนเป็นคนดีได้มันเป็นคนเลวมา,มากกว่าคนดีในการที่จะมีวาสนามารมีเป็นสาวกภูมได้อย่างท่านปตาจาราเทรีจะเริ่มมาเป็นคนดีมาถึงหนึ่งอสองไขยกำไรแสงกลับอสองไขยเนี่ยมันไขคงกลับนับไม่ได้ นับไปนับมานับปานับไป,น,บไปนับไม่ทนเรียกว่าหนึ่งอสองไข่สองอสองไขยอะไรก็ตามแล้วก็มีกำไรอีกแสงกลับก็เพียงแค่กลับเดียวก็เกิดกันแต่หลายหนเกิดเป็นคนบ้างเกิดเป็นสัตว์บ้างอาการพัดพลาดจากของรักของชอบใจสัตว์มันก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันสัตว์ก็คือคน คนก็คือสัตว์คำว่าสัตว์ก็คือคนก็หมายความไอ้คนที่ทำความชั่วน่ะตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างาไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างแล้วก็คลานมหาสัตว์เดรัจฉานบ้างนี่ก็คือสัตว์ก็คือคนนี่คำว่าคนก็คือสัตว์ก็หมายว่าคนก็มาจากสัตว์และคนก็เคยเป็นสัตว์เดรัฉานมาก่อน มีสัตว์ใจฉันกับคนย่มมีความปรารถนาเสมอกันต้องการอยู่ดีกินดีมีความสุขไม่ต้องการให้ใครมากุมเหงกำเนงร้ายเหมือนกันไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนเหมือนกันนี่เป็นอันว่าคนกับสัตว์มีความรู้สึกเท่ากันอันนี้ผมพูดเรื่องอะไรพูดมาเรื่อยไปลมะมั้ง มนพูดให้เข้าใจแต่ว่ามันคงจะไม่เข้าเรื่องเปน็นอนุว่าพันนาดานการเกิดเป็นคนก็ดีการเกิดเป็นสัตว์ก็ดีแต่ว่าความรู้สึกในจิตจิตท,ที่เข้าไปเสียงสิทธิอยู่ในกายมันเป็นจิตของคนที่เขาเรียกว่าสัตว์มีความปรารถนาน้อยกว่าคนนี่ยความจริงมันไม่จริงสัตว์มีสภาพเหมือนกับคนถูกขงัง ที่จำกัดเขียดให้อยู่คือจิตมันเป็นจิตของคนมีความปรารถนาเท่าคนแต่สภาพมันเป็นสัตว์เขาก็เลยจำกัดเขียดให้อยู่ด้วยอำนาจของอกุสลนกรรมที่ตนทำไว้มีการเกิดเป็นคนก็ดีการเกิดเป็นสัตว์ก็ดีการหลั่งไหลน้ำตาออกมาจากการพัดตาจากของรละขอชอบใจ แต่ละคราวถึงแม้ว่ามันจะน้อยแต่บ่อยๆเข้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าน้ำตาของเธอถ้าจะเก็บไว้มันก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ฉะนั้นขอน้องหญิงจงระงับความโศกเสียเถิดนี่ท่านฟังธรรมะเพียงนิดเดียวเท่านี้ท่านก็ระงับความโศก ต่อไปบทเป็นนามวิสุณีฟังวัรมเทศนาเรื่องขันห้าเล็กน้อยแล้วก็ต่อมากลับมาถึงที่อยู่เอาน้ำรางเท้าลาดไปน้ำไหลไปนิดหนึ่งราดไปทีน้ำไหลเลยไปนิดหนึ่งแล้วก็หยุดราดไปทีน้ำไหลเลยไปนิดหนึ่งแล้วก็หยุดท่านกราคิดว่าชีวิตของคน อาจจะตายในปฐมวัยคนใดไม่มัดในมัชชิมาวัยคนได้ในปัชฉิมวัยคนไดคือตายระหว่างความเป็นเด็กหรือคนกลางคนหรือว่าคนแคก่คนได้เหมือนกันมันก็ตายจะตายเวลาไหนก็ตามขึ้นชีวิร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่ควรจะยึดถือมันเพราะว่าผลยึดถือมันก็เกิดความทุกข์เปล่า เพียงเท่านี้ท่านก็เป็น,าารนพระราหันแล้วทรงพระไตัยวิโดกถ้าเราจะมาเทียบกับการศึกษาของพวกเรานี่พวกเรานี่น่ากลัวความรู้ล้นดีไม่ดีต้องเหล็กพืชมาขึงพวงเกรงว่าพวงจะแตกเหมือนกับท่านท่านหนึ่งในเรื่องขราวของพระสูตรแต่กา,ายังไม่พูดถึงท่าน นี่ความจริงถ้าเราศึกษากันมาจริงๆด้วยความตั้งใจฟังและปฏิบัติอาศัยกำลังใจมั่นคงมีกำลังบารมีสิบครบมีจรณะสิบห้าครบมีที่บาทสี่ครบเพียงแค่ศึกษาอนาปาอย่างเดียว พิริยาบทอย่างเดียวสัมปัญญะปะฏิคูลท่าสีนวสีอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเราก็เป็นพระอรหันต์ได้เพราะว่าท่านสอนมาทางสมถะละวิปัสนาตอนนี้ก็อยากจะให้ท่านตัวท่านเองท่านหลายถามใจของท่านว่าเวลาเนี้อารมณ์จิตของท่านตั้งอยู่ในจุดไหน ตั้งจุดในช่วงข้นฌานโลคีหรือว่ากำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นพระอริยเจ้าหรือว่าท่านนังหลายกำลังเป็นโมฆะบุรุษเป็นบุรุษที่ใช้อะไรไม่ได้เลยไม่มีอะไรติดใจยอยู่เลยที่พระพุทธเจา้าท่านสอนว่าไม่ร่างกายภายในก็ดีร่างกายภายนอกก็ดี มันก็มีความเสื่อมขึ้นแล้วก็มีก็มีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปท่านงหลายไจงอย่าสนใจในร่างกายเมื่อเห็นก็สักแต่ว่าเห็นเมื่อสายอยู่ก็รู้รู้อยู่ว่าเราอาศัยอยู่จงไม่ยึดถือในร่างกายและไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดในในโลกนี้อารมณ์นี้มันก้องอยู่ในจิตของท่านหรือเปล่า แล้วท่านก็พยายามละร่างกายละความเป็นมาและความยุ่งยากของชีวิตความจุกจิตของจิตของท่านนี่มันมีอยู่มันละหรือเปล่าหรือว่าอย่างยึดนั่นยึดนี่อนนี้ดีไม่พอนอั่นดีไม่พอนั่ไม่เหมาะสําหรับฉันอันนี้ไม่ดีอะไรพวกนี้เป็นต้นยังมีอยู่ไหม ทั้งมีอยู่ก็ชื่อว่าท่านยังเป็นปุถุชนคนที่ยังหนานแน่นไปด้วยกิเลสคำสอนเ็งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ผมนำมาสอนไม่ได้เกิดประโยชน์กับท่านเลยไม่มีเลยท่านเพก็เป็นโมฆะบุรุษคำว่ามโมฆะบุรุษโมฆะสตรีก็เป็นผู้เปล่าเป็นผู้ไร้ประโยชน์ เกิดมาเสียชาติเกิดเกิดเป็นคนแล้วก็ต้องกลับไปลงอาวจีใหม่เพราะว่าหูฟังธรรมะอยู่ทั้งวันวันละสี่ครั้งแต่ว่าทำจิตใจให้ใสสะอาดจากกิเลสไม่ได้สนิดหนึ่งดินแดนที่พึงต้องไปก็คืออเวจีมหานรก ทำไมจึงว่าอย่างนั้นก็เพราะว่าหูมันหนาเกินไปใจมันหนาเกินไปจนกทั้งบุญเข้าซึมกับบุญได้มันไหลมาทั้งวันละสี่ครั้งแต่ยังไม่สามารถจะระคายแม้แต่ผิวหนังให้เป็นปุถุชนคนดีไม่ได้ก็ไปเอาเวจีตอนนี้สำหรับคนดีมีอยู่นี่ผมแม้ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านทั้งหมดไม่ดีหรอกนะ สมมติว่าท่านบรรจุมันลงธรรมะลงไปไม่ได้ได้ความจริงมหาธิปฐานนูตรนี่เราก็มีตํรราดูสอนเขสอนกันมานี่เราก็มาเข้าต้นกันเป็นวาระที่สามพระตาจาราเทรีท่านฟังนิดเดียวท่านเปรารหันนี่เราวนกันมาวนกันไปเรื่องนี้พานีนพูดกันทุกวันปีสามร้อยหกสิบห้าวัน้าทีพูดเกินกว่านั้นอีก พูดกันมาเป็นปีๆจิตใจของท่านนั้นหลายจับไปได้บางรือเปล่า mm hmm. เอาละเป็นเรื่องของท่านขึ้นชื่อว่าคนจะชั่วแล้วขึ้นชื่อว่าคนจะดีไม่มีใครสร้างให้ได้ต้องเป็นเรื่องของตัวเอง mm hmm. ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน อุคคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้เมื่อเราฝึกฝนตนของตอนเราดีแล้วใส่เราได้ย่อมจะได้ที่พึ่งอุคคนพึ่งได้โดยยากเป็นอันว่าจะดีหรือชั่วไม่อยู่ที่ตัวของท่านแต่ถ้าว่าชั่วเกินไปสำนักนี้ก็ไม่ต้องการท่านเหมือนกัน เนืมาเราก็มาสรุปว่านาปานุสติกรรมฐานพระพุทธเจ้าให้กําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกอันนี้มันทําพร้อมกันไปเลยที่เราศึกษาศึกษาก็มาทีละขั้นละขั้นผมก็ว่าตามแบบแต่เวลาปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาทำพร้อมกันอนาปาโนสติกรรมฐานการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกนี่เป็นการระงับอารมณ์อารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต นี่สำหรับอิริยาบถขณะที่เราใช้ลมหายใจเขาอ,ออกอยู่นั่นเองเราจะเราจะนั่งอยู่จะจยืนอยู่จะเดินอยู่จะเดินไปขา้างหน้าจะเดินไปขา้ปขางหลังจะทำอะไรอยู่ในด้านอิริยาบถต่างๆเรารู้หมดว่าขณะนี้เราเดินขณะนี้เรานั่งขณะนี้เรานอนขณะนี้เราทําอะไรอยู่ในอิริยาบถท,ที่การทำเรารู้ก็เป็นการทรงสติสัมปชัญญะ เอาอนาปาเป็นตัวคุมเมื่อนาปารมีทําให้จิตทรงตัวคือกําหนดรู้ลมหายใจเข้าออกทั้งนี้เพราะลมหายใจมันละเอียดเราก็จะต้องเอาใจเข้าไปค่อยจับให้มันรู้มันอยู่ว่าเวลานี้ให้ใจเข้าเวลานี้ให้ใจออกแล้วจะเพราะอนาปานุสติอย่างเดียวพระพุทไเจ้าก็สอนนี้ปรัสนายานไม่ด้วย ทรงรับรองว่าอนาปานสติอย่างเดียวถ้าทรงตัวก็ใช้ปัญญาเข้าถึงปณิพันธ์ได้ที่ได้กล่าวว่าจงรู้ความเกิดขึ้นในกายภายนอกรู้ความเกิดขึ้นในกายภายในรู้ความเกิดขึ้นเราเสื่อมไปทั้งกายกายภายในและกายภายนอก ในร่างกายนี้เราเห็นก็สัตว์วเหินรู้ก็สัตว์วะรู้อาศัยอยู่สัตว์ว่าอาศัยเราไมา่ยึดถือร่างกายไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่เป็นตัวปลดคันห้าถ้าปลดขันห้าได้ก็เป็นอหรหันต์แนนาปานุสติอย่างเดียวท่านก็สอนท่านก็สอนทุกอย่างเหมือนกันว่าจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราพอใจได้เลยเวอรหันทั้งหมด นี่มารวมในยมอาการปฏิบัติกำหนดรูล้ลมหายใจเข้าออกเราก็ทำร้มาามรอมกับรู้การเคลื่อนไปของริยาบทแลวก็พร้อมกับการรับรู้สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำเป็นสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอว่าทำอะไรเป็นแล้วทำอะไรผิดหรือทำอะไรถูกแล้วก็ใช้ปัญญา,า,าเป็นเครืปปร่องรู้ปฏิกโดยสัญญา เพื่อการสามสิสองขร่างกายร่างกายทุกส่วนเต็มดีความสกขรกเต็มดีความโศกโรกเป็นของไม่น่ารักไม่น่าปรารถนาไม่น่าพึงใจนั้นก็รู้ว่าร่างกายของเราทั้งหมดประกอบด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเป็นสภาวะสุขรกนั้นก็รู้ว่าร่างกายของเรานี้มีสภาพเป็รซาศพที่เราทิ้งไ้แล้วในปัจ้า ที่ตายมาแล้ววันหนึ่งหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันมีสีเขียวมีอาการเกร็งแล้วก็มีสีเขียว,ม,ยวมีตัวเย็นชืดหน้าเข้าขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลต่อไปร่างกายสุดโทนน้ำเหลืองไหลไปหมดเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแล้วต่อไปหนังก็หายไปเหลือแต่กระดูกก็เส้นเอ็นนับถือ เส้นเอ็นหายไปเหลือแต่โครงกระดูกเฉยๆต่อไปโครงกระดูกก็หมดไปนี่การปฏิบัติในมหาปิในกายานุปัสสนามหาสติปัฏฐานนี่เขาปฏิบัติกันแบบนี้ไม่ใช่ไปนั่งไล่เบีย้ยที่รอย่างระย่างระย่างธรรานาปานุสติให้ได้ถึงฌานสี่เสียก่อน แล้วก็โยนอนาปานุสติทิ้งไปมาจับอิริยาบถอิริยาบถพอรู้มั่งแล้วก็โยนทิ้งไปแล้วมาจับสัมปชัญญะสัมปชัญญะพอจะเข้างตัวแล้วก็โยนทิ้งไปมาจับปริกูลปริกุลพอเข้าตัวดีโยนทิ้งไปมาจับธาตุสีธาตุสีข้าอตัวดีโยนทิ้งไปมาจับธรรมสี ถ้าปฏิบัติอย่างนี้อีกอีกโกดแสนชาติมันก็ไม่ได้อะไรเลยไม่มีทางได้ทางที่ได้จริงๆเขาปฏิบัติรวมเพื่อรวมกันคราวเดียวอนนาปานุสติกรมฐานยืนตัวสรงขวัยเป็นการระงับนิวนหรห้าประการเรื่องนิวรน,นี้ในมหาปฏิปทนนานสูตรธรรมดีพูด ไม่ต้องไปยุ่งกับมันในเมื่อท่านทั้งหลายยังทรงอารมณ์อยู่ในอนาปานุสติกรรมฐานนิวรณ์ที่ไหนแล้วมันจะมากินใจหรือว่าท่านละมจตวังอริยาบทของท่านท่านเดินไปขา้างหน้าถอยมา้างหลังท่านกําลังจะนั่งท่ากนกาลังจะทําอะไรท่านรู้อยู่ในด้านริยาบท การเคลื่อนไหวทั้งหมดเรายู้รู้อยู่มีสติสมัยยัญญสมัชัญญาควบคุมมันเป็นตัวสตินี่เป็นตัวสมถะภาวนาที่กล่าวมาในเมื่อจิตติมันทรงอยู่อย่างนี้นิวรณ์มันจะกินใจได้ยังไงสมัชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอว่าการกระทําอย่างนี้ทั้งหมดมันมีอะไรบ้างมาเป็นการควรหรือไม่ควรดีหรือไม่ดี ถ้ามันไม่ดีทิ้งถ้าดีทำอย่าสร้างความสุขจิตใจอย่าเป็นคนมีภาระมากอย่าติดในโลกธรรมสัมปชัญญะรู้ตัวรู้ดีรู้ชั่วรู้กิทีโควรไม่ควรนักปฏีกุลระบ,บรู้สภาพของโลกทั้งหมดว่ามันเต็มไปด้วยความสุขแรก ร่างกายเราร่างกายบุคคลอื่นราวัตถุธาตุทั้งหมดมันไม่มีอะไรสะอาดมันเต็มไปด้วยความสกปรกตามที่อธิบายมาแล้วแล้วธาตุร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุสีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟกระจายออกไปเป็นอย่างๆพิจารณาว่ามันเป็นของสกปรกน้วสีพิจารณาเห็นเป็นสาาสกเอาสิ นี่ท่านทําพร้อมกันไปนะไม่ใช่ไปทํเทีละอย่างให้ใจมันทรงความเป็นเอกระตารมมีอารมณ์เป็นหนึ่งจิตจะเริ่มเป็นสุขนิวอนห้าบระกายไม่ได้เข้ามายุ่งกับจิตเจริทโทบระการไม่เกี่ยวข้อง มหาสติประธานาสูตรเป็นสายของสุขวิปสัสสโกโดยเฉพาะทำแบบไม่ง่ายรัรกษาริ์ใจอย่างนี้ต้องบราิการให้ทรงตัวอยู่ตลอดวันทำได้ไหมถ้าบอกว่าทำไม่ได้ผมก็ไม่ตำหนิว่าท่านชั่วเพราะวันชั่วอยู่แล้วไม่ต้องตำหนิ คนดีชั่วอยู่แล้วไม่มีใครท,ท้าตำหนิว่าชั่วถ้าคนดีไปทำชั่วนี่น่าตำหนิทำไมจึงตำหนิเพราะว่าของปกตินี้เราสามารถเห็นได้ด้วยตารู้ก็ดได้ด้วยแั่น้าปัญญาซ้ำมของเราไม่ต้องปัญญาดีมันก็รู้ตามความเป็นจริงได้แล้วว่าท่านนั้นหลายคิดรือลปล่า นี่หกอย่างนี่แต่ละอย่างทำได้เก่งอย่างเดียวเป็นราหนานหมดท่านี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงมารวบรวมสรุปในตอนท้ายว่าท่านเพิ่งเห็นกายในกายคือร่างกายของเราเองมันมีสภาพเต็มไปด้วความสปกปรกมีสภาพไม่มีการไม่สรงตัว เห็กายนอกกายคือกายของบุคคลอื่นมันเต็มบวยความสุขรกมีกายไม่สองตัวมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปก่อนที่มันจะเสื่อมขณะที่มันเกิดมันก็เต็มบวีความสุขรกในปฏิกุณบบพ,พิจรารณาทั่อาการสามสิบสองตั้งแต่เบื้องบนตั้งแต่ปลายผมลงมาทั้งหน้าฝ่าเท้า เบื้องล่างตั้งแ่ฝฟาเท้าขึ้นไปถึงปลายผมทุกจุดนี้ไม่มีอะไรเป็นที่นิยมเพราะมันเป็นของสกปรกสเคยคิดกันบ้างไหมรับฟังกันมากแบบฉบับมีอยู่ที่แนะนำไวน้นี่ถ้าว่าจะไม่ได้ไปซื้อคัสเสตที่สรานวราช ถ้าไม่เสียสตางค์สะบ้างมันเอาดีก็ไม่ได้หรอกเวลาสอนน่ะสอนฟรีคือไม่จำบางทีก็บอกว่าจำไม่ได้แต่ความจริงนี่ผมไม่ได้ปึนสามาละเอียดแบบนี้นะที่ผมศึกสามารจริงๆนี่ผมจะบอกให้ฟังอันดับแรกผมจับอน,นาปานสติแล้วก็จับอิทธิบาต จากนั้นก็ที่ชอบที่สุดคือ,คอปฏิคูณทาสีนวสีตัดพังไปเลยเท่านี้พอแล้วก็ใช้เวลาไม่มากเวลาเราไม่ใช้ไม่มากให้มันทรงอารมณ์อยู่ลืมตายขึ้นมากว่าจะหลับตายให้มันทรงตัวอย่าไปรักอย่างอื่นอย่าไปยุ่งอย่างอื่นมากกว่าคุณธรรมที่เราจะพึงปฏิบัติ ไอ้อย่างอื่นกระจุงกระจิงกระจุงกระจ,จิงเห็นมาบกพร่องเห็นได้แต่จิตใจของเราที่มีช่องโหว่ไม่มีอะไรดีอยู่เลยมั่งมองไม่เห็นนี่มันก็เหลวมากเป็นอนุว่าถ้าหาวาทนาหลายมีความสนใจจริงๆในกายานุปัสนามหา,า,าสฏิปรธานนสุนี้ท่านก็เป็นอารหันต์แล้ว เพราะคนที่เขาเป็นอรหันนี่เขาไม่ได้ศึกษากันหมดแบบนี้นี่เขามากันอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นส่วนใหญ่ที่สําคัญที่สุดก็ปฏิกรลบัพพระธาตุสีนวสีพระอรหันต์ทั้งหมดถ้าไม่พ่นข้อปฏิกระลบัพเป็นอรหันไม่ได้โดยมากท่านก็ฟัดกันแหลกตอนปฏิกรลบัพนี่นั่นเอง เมื่อจิตทรงตัวพิจรารณาเห็นว่าเป็นของสกปรกก็ดูที่ว่ามันไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปถ้าเราอย่ายังย,ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูท่านก็คงจะบอกว่าไอ้เจ้านี่โง่เหลือเกินนี่ฉันบอกเธอตรงๆแล้วนะว่ามันไม่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวเป็นที่สุดเธอเมื่อเห็นแล้วจงสักแต่ว,ว่าทำเป็นเห็นอย่าไปสนใจว่าร่างกายของเราเป็นเราร่างกายของบุคคลอื่นเป็นของบุคคลอื่นสักแต่ว,ว่าเห็นหวัวหลักหวัวต่อเท่านั้นอย่าไปสนใจกับร่างกาย นี่ในขณะที่จิตอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ก็คิดแต่เพียงว่าเพียงแค่ว่าพึ่งอาศัยอยู่เท่านั้นอย่าไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราจึงเกินไปในเมื่อชีวิตร่างกายยังทรงอยู่ก็เอามันเป็นสะพานเป็นแพร่สำหรับข้ามฟากสำหรับจิตคิดปล่อยไว้เสมอว่าร่างกายที่เต็มได้วยความสุขปรกสมมมอย่างนี้ มีสภาพไปทส่งตัวมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีการแปรปรวนไปในทางกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราไม่พึงปรารถนาต่อไปเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์สิ่งที่เราต้องการก็คือแดนอมตะที่ปราศจากขันหา้าปราศจากโลภะความโลภปราศจากโทสะความโกรธปราศจากโมหะความหลง เราจะตัดเยื่อใยความเหตุร้ายสำคัญเสียสามรายการคือความโลภความโกรธความหลงให้สิ้นไปเพื่อจะไม่ต้องมามีร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรกที่เต็มไปด้วยความเสื่อมประเภบนี้อีกเพราะว่ามันเป็นปัจจัยหองความทุกข์ถ้าอารมณ์ใจของเราตัดได้อย่างนี้อารมณ์จิตก็เป็นสุขเพราะเป็นพาหาัน อาลาบรนดาพโยคาวจรทุกท่านสำหรับวันนี้สรุปในมหาสติปัฏฐานสูตรในข้อที่เรียกว่ากายานุปัสนามหาสติปัฏฐานคือว่าเอาสติเข้าไปที่มีกำลังใหญ่เข้าไปตั้งไว้ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นกายในกายเห็นกายนอกกายก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อจากนี้ไปขอท่านหลายจงทรงกายตามอัธยาศัยของท่าน จะนั่งจะยืนจะเดินจะนอนก็ตามอัธยาศัยคุมกำลังใจไว้ในกายานุปัสนามหาปฏิปทานทั้งหกประการเพื่อนาปานุสติกรรมฐานกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกกำหนดรู้อิธิยาบทการเดินไปข้างหน้าการเดินมาข้างหลังมีสัมปจญญะรู้ตัวว่าเรายกเท้าซ้ายหรือยกเท้าขวา เวลานี้ธารอะไรอยู่กินอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่พูดอยู่ปาิกูเห็นว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสุกบรกตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงฝ่าเท้าข้อห้าธาตุสี่ใหาร่างกายนี้ประกอบเพ้วยธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมีอาการไม่ทรงตัวมีการสลายตัวไปและมีความสุกปลกนะวาศีในสุดเราก็เป็นผีเมื่อก็ผีในป่าชา จนกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสงควรสวัสดี